ดูตะกร้อสด ไทยพบมาเลเซียรอบชิงเอเชียนเกมลุ้นเหรียญที่ แปด ให้ทีมชาติไทย ดูตะกร้อสด ไทยพบมาเลเซียรอบชิงเอเชียนเกมลุ้นเหรียญที่ แปด ให้ทีมชาติไทย เก็บเหรียญทองให้ทีมชาติไทยได้เพิ่มอีกเหรียญแล้วสำหรับทีมเซปักตะกร้อหญิงไทย แชมป์ ห้า สมัย พบเกาหลีใต้ ซึ่งคู่นี้เคยเจอกันในนัดชิงมาแล้วหนึ่งหนในเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเจ็ด ที่อินชอนเกมครั้งนั้นเป็นไทยที่บุกชนะคว้าเหรียญทองต่อหน้าแฟนเจ้าถิ่นได้และครั้งนี้ทีมสาวไทย ก็ยังย้ำแค้นเกาหลีใต้ ด้วยการปาดหน้าคว้าเหรียญทองอีกหน สรุปเหรียญเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสาม ล่าสุด เซอร์ไพรส์มากเกาหลีเหนือติดท็อป สิบ และอีกหนึ่งเหรียญทองที่มีลุ้นของทีมชาติไทยวันนี้ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือเซปักตะกร้อทีมชายที่กำลังจะลงชิงเหรียญทองกับมาเลเซีย ซึ่งจะทำการแข่งขันเวลา สิบสาม นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย แฟนๆ ทัพนักกีฬาไทย สามารถติดตามชม และส่งกำลังใจเชียร์ได้ทาง Workpoint และ เอ ไอ เอส Play ดูสดเอเชียนเกมวันนี้ ดูตะกร้อสด ไทยพบมาเลเซียรอบชิงเอเชียนเกมลุ้นเหรียญที่ แปด ให้ทีมชาติไทย ดูตะกร้อสด ไทยพบมาเลเซียรอบชิงเอเชียนเกมลุ้นเหรียญที่ แปด ให้ทีมชาติไทย เก็บเหรียญทองให้ทีมชาติไทยได้เพิ่มอีกเหรียญแล้วสำหรับทีมเซปักตะกร้อหญิงไทย แชมป์ ห้า สมัย พบเกาหลีใต้ ซึ่งคู่นี้เคยเจอกันในนัดชิงมาแล้วหนึ่งหนในเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเจ็ด ที่อินชอนเกมครั้งนั้นเป็นไทยที่บุกชนะคว้าเหรียญทองต่อหน้าแฟนเจ้าถิ่นได้และครั้งนี้ทีมสาวไทย ก็ยังย้ำแค้นเกาหลีใต้ ด้วยการปาดหน้าคว้าเหรียญทองอีกหน สรุปเหรียญเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสาม ล่าสุด เซอร์ไพรส์มากเกาหลีเหนือติดท็อป สิบ และอีกหนึ่งเหรียญทองที่มีลุ้นของทีมชาติไทยวันนี้ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือเซปักตะกร้อทีมชายที่กำลังจะลงชิงเหรียญทองกับมาเลเซีย ซึ่งจะทำการแข่งขันเวลา สิบสาม นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย แฟนๆ ทัพนักกีฬาไทย สามารถติดตามชม และส่งกำลังใจเชียร์ได้ทาง Workpoint และ เอ ไอ เอส Play ดูสดเอเชียนเกมวันนี้